โอเคครับ สวัสดีครับ
แค่นี้
วันนี้เราจะมาดูระบบน้ำนะครับในบ่อกุ้ง ทั้ง กุ้งเคฟิชทุกสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้จะเป็นแค่ เป็นกุ้งสายพันธุ์โกดนะครับ จะเป็นโกดส้ม นะครับ ระบบน้ำจะเป็นระบบกรองด้วย มีระบบเข้ากรองนะครับ แต่ระบบนี้จะลงทุนเยอะนิดนึงนะครับ นี่ครับ กุ้งปลอดภัยดีหนวด กล้ามไม่ขาดแน่นอนนะครับ
ไม่เหลือ ไม่เหลือแน่นอน
ตอนนี้นี่ระบบ ตอนนี้ถ้าเราทำได้นะครับเนี่ยนะครับ คือ น้ำมันจะดูดจากข้างล่างนะครับ ให้ขี้มันออกได้หมดนะครับ ตอนนี้จะเป็นโกด ทั้งสองตัวเลยครับ ระบบน้ำนะครับ เป็นระบบน้ำวน นะครับจะมีหม้อกรองด้วยครับ นี่ชุดกรอง นะครับ ดูดน้ำขึ้นไป ลองทำได้ครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลองทำดูนะครับ แต่ก็ลงทุนสูงนิดนึง ครับ แต่กุ้งอยู่ที่อาหารนะครับ จะเป็นอาหารกุ้งแบบนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นไส้เดือนก็ดี แต่ไส้เดือนจะหาง่าย แต่ตัวนี้จะราคาแพงนิดนึงนะครับ กิโลนึงก็ประมาณสัก 400-500 ได้ นะครับ สอบถามได้นะครับ แน็คเคฟิช โพนพิสัย-หนองคาย จะเป็นระบบน้ำทำเองครับผม ให้ดูเยอะๆเลยนะครับ ตู้นี้จะมี 32 ใช่ไหมพี่
อ่า
32 อ่าง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพใหม่นะครับ เกี่ยวกับกุ้ง นานละยังไม่ได้อัพคลิปลงเลย นะครับ ไม่เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม